สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Channel บ้านริมคลองอีกแล้วนะคะ บ้านริมคลองของเราวันนี้พาทุกคนมาดู ปลาค่ะปลานอกน้ำนะคะ เป็นปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยนะคะ คือเสียงแบบตุบตับจุบจับแบบ คือทั้งคลองทุกคน บ้านเราอยู่ริมคลองอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือแบบ ปลาฮุบ เนี่ย
จะแต่ว่าเงียบเลย
ได้แบบแป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
เกิน60โล
จุบจับจุบจับทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ
เนี่ย
อันนี้เขาได้การดักข่ายนะคะ นี่นะคะ ใช้การดักข่ายทุกคน
เก่งเข้าเสือปลาอยู่แล้ว ดูเต็มลำเรือแล้วไอ้ซ้าย ถ่ายดิถ่ายที่ลำเรือดิไอ้ซ้ายดูดิ
ทอดแหได้หัว
ที่ลำเรือลูก
นี่นะคะ
ไหน
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือปลาฮุบ นี่คือปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ในเรือ
โอ้ยเรือปิ่มเลยอ่ะ สายมันถ่ายกล้องอยู่นะเห็นไหมลูก เต็มเลย
นี่คือแบบ
นะมันยิง
คลองน้ำลงนะคะ
คน
ไม่รู้
ไปส่องเขาไม่ยิงมา
นี่นะคะ
เรือยุบละ
นี่นะคะ
เรือยึดเลยนะครับแฟนๆ
เนี่ยค่ะพ่อชอบ
นี่ดูนี่ครับ เรือเปี่ยมไปเลยครับ
นี่นะคะ
ผู้ใหญ่ต่อไปไหนวะ
ก็ตอนนี้จะเป็นพี่นะคะ ที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามเนาะ
ทำปลาไม่เป็นนะ
เขาจะแบบหาปลาเก่งมากนะคะ ปลามันก็จะน็อกน้ำอย่างนี้นะคะ ทุกคน บ้านริมคลองนะคะ
หลังสงกรานต์
ปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยนะคะ ติดไข่แบบ จนไม่มีพื้นที่จะให้ปลาติดแล้วอะค่ะ คือแน่นมากนะคะปลานอกน้ำ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อากาศร้อนด้วยหรือเปล่า คุณสุวรรณสาคะ ปลานอกน้ำเกิดจากอะไรคะ
มันอืด
มันอืดเหรอ
ใช่เห็นพ่อบอกว่ามันจะไข่มันไข่ไม่ออก
นี่นะคะ อันนี้คือคลองหน้าบ้านเรานะคะ บ้านริมคลองของเราก็คืออยู่ริมคลองจริงๆนะคะ แล้วแบบน้ำมันก็จะลดมา นี่นะคะ คือได้ยินเสียงปลาฮุบตลอดคลองค่ะ แบบ
เรียกแล้วนั่น
แล้วคลองแบบ
มีอยู่โน่นหอย
เนี่ย คือฮุบ เสียงดังมากทุกคน ตอนนี้เราก็ <laughs> เดินอยู่ทางเท้านะคะ นี่นะคะ
โน่นเขาอยู่โน่นบุบับบุบับ
นี่ปลาเขาก็จะไล่ไปค่ะ เพราะคลองเนี้ยยาวมากนะคะทุกคน
ยังหลงยังหลง
นี่นะคะ
เข้าบ้านได้เวลาเข้าบ้าน
นี่นะคะ เนี่ยค่ะคลองตลอดเลย นี่พี่เขาก็ นี่ค่ะยก หูดังอยู่แล้ว
โอ้ตัวนี้ใหญ่เว้ยเม็ดซ่าเลยนั่น
หูกระโดดเห็นไหมคะทุกคน กระโดดแบบ บุบบับบุบบับเลย เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนฟังเสียงปลากระโดดนะคะ อ่ะ
เอาป้าสาย สาย